ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม Nick Rider นะครับ แล้วก็ร้าน BK Superbike นะครับ วันนี้นะครับรถเข้ามาใหม่นะครับ Ducati Panigale 959 นะครับ ลายพิเศษนะครับ ไม่ใช่คันที่ผมไปเอานะคันนี้ขึ้นเข้ามาใหม่นะครับคันนี้แต่จะคล้ายๆกันนะครับ รายละเอียดของแต่งมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเปิดราคานะครับ แล้วก็เพื่อนๆก่อนที่จะมาชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ผมว่ามันคล้ายกันมากเลยนะครับ กับคันที่ผมไปเอามานะครับ แต่ไม่เหมือนกันนะครับคันนี้คือ Ducati นะครับ 959 ตัวนี้ก็เหมือนกับคันนั้นครับเป็น Track Evo นะครับ เป็นตัว Track Evo นะ มากับเชลหน้า MRA สีเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ แต่ที่พิเศษของคันนี้คือลายสติกเกอร์นะครับ Special นะครับสี Special แล้วกันนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็จะมี ของแต่งก็พื้นๆชิวหน้านะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวที่เป็นอุ่นกระจกด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ไฟเลี้ยวท้ายแต่งนะครับ ให้ความโดดเด่นสวยงามนะ เห็นไหมเพื่อนๆ ที่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบอีกตัวนึงนะครับจะเป็น ท่อชุดท่อ Akrapovic ตัวนี้นะครับ เป็น Ducati Performance นะครับ มาพร้อมตัว Track Evo จะมาพร้อมท่อกล่องกรองนะครับ ให้ความเขาเรียกว่าจี๊ดจ๊าดเวลาเราขับขี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็จะมีการแข้งของPerformance นะครับ Ducati Performance นะครับ รถค่อนข้างที่จะสดใหม่ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะเข้ามาชมรถก็มาได้ที่ร้าน BK Superbike เลยนะครับ ระบบเบรกหลังกับ Brembo นะครับปักข้าง Brembo นะครับ แล้วก็จะเป็นปั๊มหน้าก็เป็น Brembo นะครับโช้คหน้าหัวกลับ upside down ของ Showa นะครับ จะมี โช้คหน้านะครับจะคล้ายๆกับของเขาเรียกว่า R6 นะ มีความคล้ายนะครับ แต่น่าจะมีการปรับเซตค่าที่แตกต่างกันนะครับ มีการสะบัดให้ด้วยนะครับเนี่ยเพื่อนๆปลอดภัยนะ แล้วก็จะมีกระปุกแต่งของ Ducati นะครับ เห็นไหม รายละเอียดก็มีแค่นี้นะครับ นี่นะครับ โช้คปรับได้นะฮะ รถค่อนข้างที่จะสดใหม่ดูจากสีนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ มาดูรถได้ที่ร้าน BK Superbike นะฮะ แต่ผมจะลงรายละเอียดราคานะครับ แต่คันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะครับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะครับ ขอเปิดราคาที่นะครับ 449 แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะซื้อสดนะครับ ขอเปิดที่ 449 แล้วกันนะครับ เข้ามาชมรถได้นะครับ ถ้ามาจากช่อง NIK LM Rider นะครับ ก็จะลดราคาพิเศษให้นะครับ พร้อมกับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบตัวรถนะครับ โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผม Nick Rider นะครับ ขอจบคลิปเพียงนี้สวัสดีครับ